ท่านนะยังไรชื่อ
เราชื่อหล่อส่วนคนนั้นชื่อแหลม ท่านนานยังไรอะไรชื่อ
โอ้เราเองมีชื่อว่าไม้จำมารี เป็นแม่ทัพมาจากกรุงห้องสวัสดี
แม่เมยจ้าแม่เมยท่านแนะนำตัวเสร็จเมื่อไรนี่ปลุกฉันด้วยนะ
เอ้ย
มันช้าจังเลยอะ
ไม่จะมารี
พี่นะ
ไม่ได้เรื่องเลย พูดจาแบบนี้ศัตรูมันจะเกรงขามได้ยังไง ดูพี่ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ให้ศัตรูมาเกรงขามมันต้องทำแบบนี้อ้า
โอ๊ย ไม่เอาขอเร็วกว่านี้หน่อย
เป็นบอลมันก็ต้องออ
ไม่ได้ก็เอาเร็วกว่านี้หน่อย
เอาเร็วๆหรือไงอ้อเราเองนี่นะบอกเมื่อสีจ้าเป็นแม่ทัพจากงูสวัสดีมาพอดีเป็นหัวไม่ทำนกพดลอย่าตายมาไม่อยากตายให้มันกลับไป
แม่เมยจับแม่เมย
ทำไม
เอาแบบเก่าดีกว่า
อ๋อเอาแบบเก่า
แม่เมยจ้ะแม่เมยขอสามตัว
อันนั้นมันนางไม้ไอ้เวน
คนละเมยแล้ว เรานามว่าเมยสีจันทร์เป็นแม่ทัพจากกรุงฮงสวดี ใครกันคือแม่ทัพแห่งกรุงอโยธยา
โอ้ยกลับบ้านกูกลับบ้าน
เราเองที่นามว่านพดลเป็นแม่ทัพคนใหม่แห่งแผ่นดินอโยธยา